ข่าวดีสำหรับผู้มีใจรักในการทำอาหารฮาลาลและต้องการพัฒนาศักยภาพไปสู่สากล ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ ร่วมกับสถาบันการอาหารไทยโดยเชฟชุมพลแจ้งไพร เตรียมจัดการอบรมหลักสูตรเชฟอาหารไทยฮาลาลระดับช้างเผือก รับสมัครและคัดเลือกบุคคลในพื้นที่ 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้จำนวน 20 คน อายุตั้งแต่ 18-35 ปี สำเร็จการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นหรือเทียบเท่าขึ้นไป โดยผู้ผ่านการคัดเลือกจะได้ฝึกอบรมหลักสูตรเชฟอาหารไทยฮาลาล ณ สถาบันค้นคว้าและพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหาร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และฝึกประสบการณ์วิชาชีพในสถานประกอบการร้านอาหารไทย โรงแรม หรือภัตตาคาร ณ กรุงเทพมหานคร เปิดรับสมัครทางเว็บไซต์ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ www.sbpac.go.th ตั้งแต่วันที่ 27 เมษายน ไปจนถึง 5 พฤษภาคม 2566 รับสมัครตลอด 24 ชั่วโมง ไม่เว้นวันหยุดราชการ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการยกระดับเชฟอาหารไทยฮาลาลไปสู่ครัวฮาลาลโลกกันนะคะ